ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีพระของหลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นเกจิอาจารย์สายอีสานใต้นะครับ วันนี้จะเป็นรุ่นรวยรับทรัพย์นะครับมีมาให้ท่านผู้ชมชม5องค์นะครับ เราก็ไปเริ่มชมองค์แรกกันได้เลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมองค์แรกนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟนะครับ รุ่นนี้จะสวยมากเลยนะครับ รูปหลวงพ่อจะมีสิงห์อยู่ข้างๆแล้วก็มีหน้าสิงห์อยู่ด้านล่างนะครับเป็นรุ่นรวยรับทรัพย์ครับผม มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับของหลวงพ่อครับ และรุ่นนี้ก็จะมีโค้ดตอกด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นโค้ดดอเด็กนะครับอยู่ด้านหลังครับ เลขโค้ดก็จะเป็น630นะครับหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับเกจิอาจารย์สายอีสานใต้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สวยอีกรุ่นหนึ่งน่าเก็บน่าบูชามากครับในห่วงด้านบนก็จะเป็นหยินหยางนะครับสวยๆครับ พระหลักร้อยอีกเช่นเคยครับเป็นรุ่นที่น่าเก็บครับ พระหลักร้อยอนาคตหลักล้านนะครับองค์ต่อไปองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองก็จะเป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์นะครับ หน้าหลวงพ่อก็จะเป็นหน้ากากทองนะครับแล้วก็สิ่งด้านข้างก็จะเป็นหน้ากากทองนะครับผม เหรียญสวยๆคมๆนะครับออกแบบเหรียญมาได้สวยงามนะครับรุ่นนี้ครับ ด้านหลังก็จะมีโค้ดภาษาจีนด้านขวานะครับแล้วโค้ดรอเรือด้านซ้ายนะครับ เลขโค้ดก็จะเป็น2086นะครับอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ สวยๆคมๆเหรียญหนามากหนักมากครับรุ่นนี้ครับ สวยๆครับน่าเก็บครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สามนะครับ นี่นะครับองค์ที่สามครับผม องค์ที่สามก็จะเป็นเนื้อ 2K นะครับ ก็จะเป็นสิงห์ลงยาแดงนะครับ สวยมากครับ 2K ครับเนียนๆครับ ด้านหลังก็จะเป็นโค้ดดอเด็กด้านขวานะครับแล้วก็ตอกบอก 2K ครับตอกบอกเนื้อครับด้านขวาครับ ด้านซ้ายโค้ดดอเด็กครับเลขโค้ดก็จะเป็น1421นะครับสวยๆครับ พระคมๆขอบทองนะครับ เนื้อ 2K นะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่ก็เป็น 2K เหมือนกันนะครับองค์ที่สี่ สวยๆครับ 2K ลงยาสิงห์สีเหลืองนะครับ นี่นะครับโค้ดด้านหลังก็จะตอก 2K ครับด้านขวาครับบอกเนื้อชัดเจนครับแล้วก็มีโค้ดดอเด็กด้านซ้ายนะครับ สวยมากเหรียญคมมากครับรุ่นนี้ครับ เลขโค้ดก็จะเป็น417นะครับ น่าเก็บน่าบูชาครับพระหลักร้อยครับ สายอีสาน น่าเก็บครับสายอีสานใต้นะครับหลวง ปู่รอดเนี่ยนะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับพนมดงรักครับผม องค์สุดท้ายก็จะเป็น 3K ครับสิงห์ยาแดงเหมือนเดิมครับ สวยมากครับ เหรียญหนักมาก ตอก 2K เหมือนเดิมครับ ด้านซ้ายตอกดอเด็กนะครับเลขโค้ด1428ครับ นี่นะครับพระหลักร้อยน่าเก็บครับหลักร้อยสวยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อแอดไลน์ผมมาได้นะครับผมจะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บน่าบูชาครับสวยๆคมๆนะครับผม อย่าลืมท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะเอาหลวงพ่ออะไรมาให้ท่านผู้ชมชมโปรดติดตามผมกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ